UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด LINE55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนี่เจคนหนึ่งของเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเปรยๆเอาไว้นะครับสำหรับตัวละครตัวหนึ่งที่มันแบบเราปั้นไปแล้วรู้สึกว่ามันใช้ได้แค่ไม่ถึงเดือนนะครับแล้วก็เลิกใช้ไปอย่างโอลิเวอร์นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะลองเอาโอลิเวอร์มาลงสนามอีกรอบหนึ่งนะครับในร่างของ9ดาว max ด้วยนะครับคือแบบ มัน9ดาว max อ่ะ มันต้องมีดีสิเราปั้นมาแล้วนะครับในรอบนั้นถ้าใครจำได้นะครับโอลิเวอร์ที่ผมพาปั้นเป็น9ดาว max เนี่ยเพราะว่าผมได้โอลิเวอร์มา2ตัวนะครับแล้วก็ใช้กบ9ดาวที่เกมแจกมา3ตัวในการปั้นเรียกได้ว่าเป็น9ดาว max ตัวแรกของทีมเลยนะครับในตอนนั้นสำหรับโอลิเวอร์เนาะอ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวมาเล่นกันใน PVP เลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอลิเวอร์ก็ถ้าในชื่อเสียงของโอลิเวอร์ก็คือจะมี skill ที่คล้ายคลึงแบบก๊อปปี้เลยก็ว่าได้นะครับ skill เนี่ยจะเหมือนกับมายากลเป๊ะเลยนะครับก็จะเป็น damage ทะลุกระเด็นแล้วก็จะเป็น buff พวกนี้นะพวก heal พวกเกราะนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับเหมือนตัวมายากลเดะนะครับแต่พอเป็นธาตุปกติกับแสงมืดเนี่ยมันก็เลยมีความแตกต่างกันแบบเหนือชั้นเลยนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูว่าโอลิเวอร์นะครับจะเล่นได้ไหมครับพี่หมุนเวียนเป็นธาตุไม้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง skill แม่นขึ้นนะครับแล้วก็ต้องหลบ skill ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็น buff ของเสาธาตุไม้นั่นเองนะครับผมเนาะเกียร์ก็เป็นเซตเดียวกันกับในคลิปที่แล้วเลยนะครับเราถอดแล้วก็มาใส่ตัวนี้เลยเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นนาฬิกาด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะ skill มันก็จะมีเยอะขึ้นนะครับที่เป็นทางฝั่งของ buff นะครับทั้งพลังชีวิตนานขึ้นแล้วก็ heal นานขึ้นนั่นเองนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูใน stat กันนิดนึงนะครับว่า9ดาว max นะครับเป็นยังไงบ้าง skill แม่นไหมนะครับแล้วก็ damage เป็นยังไงตัวนี้เนาะ มันเป็น9ดาว max อะมันควรจะมีอะไรดีนะครับผมเนาะผมก็ไม่ได้จับโอลิเวอร์มาลง PVP คือนานแล้วนะครับผมจำได้ว่าโอลิเวอร์เนี่ยผมใช้แค่ประมาณแบบเดือนหนึ่ง2เดือนเองมั้งนะครับผมไม่ได้ใช้นานเพราะว่ามันไม่ได้เก่ง <laughs> เรียกได้ว่าเป็นการปั้นพลาดไหมก็ไม่ใช่นะครับเหมือนเป็นการทำคอนเทนต์ในช่วงนั้นนะครับผมเนาะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวอะไรจะปั้นจริงๆตอนนั้นผมได้มาเป็นโอลิเวอร์ตัวเดียวเลยที่มีร่าง9ดาวก็เลยปั้นไปเลยในช่วงนั้นเนาะ buff หน้าป้อมนี่แน่นะครับกระโดดแบบออกจากชุดของเขานะครับแล้วก็ทำการ buff นี่กระเด็นถอยหลังโอเคนะครับตามนี้ buff แล้วก็กระเด็นถอยหลัง Damage ก็ไม่ถึง 10% มั้ง สายพลัง9ดาว max ครับ damage ไม่ถึง 10% โอ้โหทำใจแบบ โอ้ยอย่างน้อยมันควรจะแบบสัก 30-40 ไหมนะครับ damage อันนี้คือแบบโอ้ damage ยิบย่อยมาก damage น้อยน้อยนะครับแต่เดี๋ยวไปดูความแม่นยำ skill นิดนึงว่าแม่นยำ skill จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเนาะไป อีกด่านหนึ่งก็คือด่านนี้มาดูความแม่นยำนิดนึงนะครับว่า จะกระเด็นถอยหลังเป็นแถบได้ให้เห็นบ้างไหมนะครับเหมือนตัวมายากล ตัวบามายากลเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นมาก skill นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูโอลิเวอร์กัน ออกมา buff หนึ่งที่ต่อยไหม ไม่ต่อยด้วย ต่อยหน่อยโอลิเวอร์ อยากรู้โบะ อ่ะโอ้โห skill โคตรแคบเลยอยู่กลุ่มหน้าทั้งนั้นเลยไม่มีข้ามอะไรเลยเนาะ ต่อยอีกสักหมัดหนึ่งไหม สักหมัด โอ้โหไม่ใช้ skill ด้วย สักหมัดหนึ่งนี่แน่โอเค อยู่กลุ่มหน้านะครับเนาะอยู่เฉพาะกลุ่มหน้าเท่านั้นสำหรับโอลิเวอร์โอเคมีเพิ่มแร่ 1,000 นะครับแล้วก็ความสามารถ9ดาวผมเป็นฟื้นพลังนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ ตายยากขนาดนี้นะครับใน PVP มันต้องเห็นผลบ้างแล้วแหละนะครับอวยธาตุไม้ขนาดนี้ในรอบนี้นะปะ ใน PVP นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะทน damage ของธาตุไฟได้ไหมช่วงนี้ธาตุไฟก็จะเป็น เมกุมินนะครับจะเป็นบากินะครับแล้วก็จะมี อะไรนะพระเอกกินโทกิ3ตัวแหละหลักๆที่เราจะเห็นธาตุไฟกันเยอะนะครับผมเนาะอันนี้โอ้โห9ดาว max เยอะเกินไปขอข้ามนิดนึง เอาหมุนนานจังเลยทีนี้ พอได้รีปั๊บหมุนนานเลยเกมนะครับผมเนาะโอ้ตัวบินไม่อยากเปลี่ยนทีมขออนุญาตรี โอ้โหตัวบินใช้กันเยอะจังเลย ธาตุไฟมีตัวเดียวโอ้โหแต่เกียร์แน่นอยู่เกียร์แน่นอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็มีธาตุน้ำกับธาตุไม้โอเคโหเขามีเพิ่มได้ 1,000 2ตัวเลยหุยคู่เทพด้วย9ดาวด้วยโอ้โห เรียกได้ว่าของดี นะครับผมอ่ะไปสู้กันครับเขามีเพิ่มแร่ 1,000 ถึง2ตัวนะครับแล้วก็ตัดแร่9ดาว max อีก3ตัวก็จะติดดีกว่าปกตินะ ไปเลยฮะเราใช้การ buff วิ่งเร็วไปสวนโอลิเวอร์ออกมาแล้วฮะ buff หนึ่งเท โยกโบ๊ะไม่โดนใครเลย โอเคไม่ให้โอกาสน้องนิดหนึ่งให้โอกาสน้องนิดหนึ่งโอลิเวอร์ให้โอกาสน้องนิดหนึ่งเนาะ แต่อย่างน้อยมีฟื้นพลังครับก็ตายยากนะมี buff เกาะเลือดในตัวมี heal ในตัวมันก็ควรจะตายยากนะครับผม โอ้โห skill ของกินโทกิคือแบบ ลึกมากกว้างมากเลย stun นี่แน่เอาดิ เอาดิ ใส่ไว้1หมัด2หมัด เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยเอาเกมนี้ยืนได้เห็นไหม พลังแห่ง9ดาว max มันต้องเป็นแบบนี้ฮะคือมันต้องยืนได้ <laughs> อันนี้คือ9ดาว max กับมันต้องเป็นประมาณนี้ถ้า9ดาว max แล้วเล่นไม่ได้นี่คือแบบงอมนะบอกเลย <laughs> ปั้นนี่คือเสียกบมากนะ เอาละทีมต่อไปนะครับขอเจอธาตุไฟตึงๆหน่อยได้ไหม ขอเจอแบบ ช่วงนี้ใครอ่ะก็เมกุมินช่วงนี้เมกุมินเขาจะ damage ตึงมากนะโอลิเวอร์เป็นธาตุไม้เพราะฉะนั้นมันจะต้องแพ้ทางกันอยู่แล้ว เจอแต่ร่าง9ดาว max เยอะไปหมดเลยมีไฟอยู่หนึ่งตัวถ้วน <laughs> เฮ้ยทำไมเมกุมินหายไปไหนหมด อันนี้มีตัวบินเราก็ไม่อยากเล่นตัวบิน2ตัวด้วย เมกุมินทำไมคนไม่ใช้กันหรือเขาไม่มีเอ๊ะเมกุมินเนี่ยนะ ปกติลีกระดับนี้ต้องมีเมกุมินทุกคนแล้วไหมอะ แปลกๆหรือว่าคนที่มีเขาขึ้นไปมาสองกันหมดแล้ว คนไทยขออนุญาตข้ามจ้า โอ้โหตัวบินเฮ้ยตัวบินนี้ โอ้โหใส่ของดีด้วยนะครับผมสำหรับตัวบินคริสต์มาสนะมันก็จะกลับมาทุกตัวเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีตู้เพิ่มโอกาสนะครับมันจะมีเพิ่มโอกาสแค่ตัวใหม่ตัวเดียวส่วนตัวคริสต์มาสอื่นๆก็จะหลบอยู่ในตู้นั่นเองนะครับผมเนาะเฮ้ยเจอกินโทกิอีกแล้วอะ1 2 2ตัว3ตัว4ตัว หยุดไม่หยุดเวลาตัดแร่4ตัวนะครับผมเนาะมีกินโทกิตัวหนึ่งนะครับผมเนาะมา ไปเลยโอลิเวอร์วิ่งมา โอลิเวอร์วิ่งมาต่อยไปหมัดหนึ่งโอ้โหเป่า <laughs> เหมือนลมอ่ะ เหมือนต่อยไม่ค่อยโดนเลยเนาะโอลิเวอร์เนาะ โอลิเวอร์ต่อยหน่อย โบะตีคุณกินหงายหลังไปทีหนึ่ง9ดาว max นะ <laughs> อย่าให้เสียชื่อ9ดาว max นะโอลิเวอร์ นี่แน่แล้วก็โอลิเวอร์มันมีเพิ่มแร่ 1,000 ด้วยนะครับแล้วก็ในร่าง9ดาวผมได้เป็นฟื้นพลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยืนได้นานกว่าปกตินะครับผมเนาะพร้อมที่จะติดความสามารถแบบรัวๆแบบยาวๆนั่นเองนะ มันก็เหมือนกับตัดแร่ครับยิ่งออกมาได้เยอะยิ่งยืนได้นานมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดนะครับผมไม่ใช่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ดิมันจะไปติดหลายๆตัวเนาะมันจะติดถ้ามันติดแบบพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะไปติดแบบเป็นแถบเลยนั่นเองมันก็ทำให้ศัตรูเนี่ยปล่อยตัวไม่ได้ นี่เห็นไหมโอลิเวอร์ เฮ้ยยืนได้ ต้องแบบนี้สินะครับแหมมีเสา buff ให้ขนาดนี้เกียร์ก็ใส่ให้ดีขนาดนี้คือถ้ามันเล่นไม่ได้นี่คือแบบ ร้องไห้นะปั้นมาแล้วคือใช้ไม่ได้ <laughs> อ่ะไอตัวซ่อนเล่นเอาไว้ก่อนซ่อนเล่นเราไม่รู้ว่าจะเจอตัวบินหรือเปล่าผมก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะตี เฮ้ยทำไมธาตุไฟมันโอเคเจอละกำลังบอกว่าทำไมธาตุไฟคนไม่ค่อยใช้กันทั้งที่อย่างเมกุมินก็เป็นตัวดี โอ้โหเล็มโอเค บากิมีโดนแน่นอนด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าโอลิเวอร์เราจะสู้บากิได้เปล่าบากิเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของ buff stun แล้วก็ combo นะอันนี้คือแบบเป็นข้อเด่นนะครับของตัวบากิที่หลายๆคนเริ่มเอากลับมาใช้แล้วบากินี่ใช้คู่กับกินโทกิใช้คู่กับคังงูระได้เลย โอ้โหโอลิเวอร์ผมโดนบากิ stun ไปแล้วดอกหนึ่งนิ่งเลย นิ่งเลย อะไรเอ้ยแต่ยังยืนอยู่แต่ยังยืนดูโอเคไม่ตายฮะ โดนแค่ stun เท่านั้นแต่ยังยืนอยู่ โบบะ นี่แน่กระเด็นถอยหลัง เอาดิ buff heal เลือดขนาดนี้ buff ก่อเลือดขนาดนี้ครับมันต้องยืนได้แบบนี้สิ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ต่อยไปอีกกระโดดต่อยไปฮะโอลิเวอร์ แหมโอลิเวอร์ตอนเขาใช้ skill เขาจะเบ่งกล้ามเยอะหน่อยเนาะ เฮ้ย โอ้โหทำไมโอลิเวอร์โดน stun เป็นแถบขนาดนั้นน่าจะเป็นของบากิแหละนะครับชนะธาตุด้วยเนาะ ถ้าเจอเมกุมินน้องจะเล่นได้ไหมเนี่ยน้องจะยืนได้ไหมถ้าเจอเมกุมิน อยากเจอแบบเมกุมิน9ดาว max ลองดูเนาะถ้าเมกุมิน9ดาว max เนี่ยจะยืนได้ไหม เหลือขนนกกี่อันนะเราเหลืออยู่4ขนนกต้องลองดูกัน เมกุมิน9ดาว max อันนี้9ดาวปกติแต่ว่าของค่อนข้างครบโอ้9ดาว max เยอะไปเราสู้ไม่ได้ทีมเราเป็น9ดาวธรรมดาซะส่วนใหญ่ โอ้โหตัวบิน2ตัวเลยบินดุเกิน โอ้ทำไมคนใส่ตัวบินในเกมป้องกันเยอะจังเราต้องใส่ตัวกันบินไม่ใช่เหรอในเกมป้องกัน <laughs> ทำไมคนใส่ตัวบินอะ หรือว่าแบบให้วัดกันเลยว่าบินใครเก่งกว่ากันเมกุมิน9ดาว max โอเค โอ้โหแต่บอสมืดคือแบบ โอเคมาลองดูฮะบอสมืดกับเมกุมิน damage หนักมากนะครับ2ตัวเลย ยืนไหวอะเปล่าโอลิเวอร์ โดนแบบตัว damage หนัก2ตัว แบบหนักไม่ใช่หนักธรรมดาด้วยหนักแบบโคตรๆเลย โอลิเวอร์วิ่งมา buff หน้าป้อมไหนเบ่งกล้ามไปทีหนึ่ง เอาละ วิ่งไปโอลิเวอร์ โดน damage skill หรือยังยังไม่โดน อ้าวเดี๋ยว ทำไมศัตรูตายหมดเลยเขาโดนอะไรเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย no item เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเกียร์เขาก็ไม่ได้แย่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไม what เฮ้ยเกียร์เขาก็ไม่ได้แย่นะแล้วทำไมอยู่ๆมันถึง ดูดิบอสมืดก็ไม่ได้แย่นะบอสมืดเกียร์แบบเกียร์แบกมาก เกิดอะไรขึ้น นี่ไงค่าก็ครบ สายพลัง อ๋อ อ๋อเขาช่องกลางเขาไม่ค่อยครบ สายพลังเขาเป็นรองเท้าไง หลบ skill มันไม่พอ ใครอีก นี่กินโทกิอีกตัวหนึ่งโห จุดบอดเลยแบบนี้ ขอดูซ้ำอีกรอบหนึ่ง พอใส่เกียร์ไม่ถึงครับสายพลังมันก็จะเปราะมาก โอลิเวอร์ ไม่ใช่โอลิเวอร์ อโนบิสวิ่งมา นี่ตายหมด อ๋อ bot ไม่ปล่อยสายพลังด้วย bot ปล่อยแต่เอเลน bot ไม่ยอมปล่อยตัวอื่น นี่ไงเห็นไหม โห เป็นจังหวะ น่าจะเป็นจังหวะ bot อ่อนมั้ง เพราะว่าเกมมันปล่อยไอ้ bot มันปล่อยแต่ตัวอื่นนะครับ มันปล่อยแต่ตัวบางๆเนาะ มันไม่ยอมปล่อยไอ้อะไรนะยมทูต มันไม่ยอมปล่อยยมทูต ไม่ยอมปล่อยกินโทกิ มันไปปล่อยเอเลนแล้วก็ไปปล่อยตัวอื่น มันก็เลยแบบทำให้ทีมมันบาง เมกูมิน9ดาว max นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห บอสของดีด้วย เอาละ โอ้โห โอ้โห โอ้ยคุณพระ อันนี้คือแบบโหด โหดมาก โอ้รองเท้า3ชิ้น อ่ะลองของเลยสิ ถ้าโอลิเวอร์ยืนได้นี่คือแบบเกินมนุษย์มานานแล้วนะ ตัวแบบเกียร์โคตรจะเก่งเลย เชิบเชิบเชิบอย่าให้เสียชื่อกระดาวแม็กนะโอลิเวอร์ เราเป็นสายพลังเราต้องเล่นได้ โอ้แต่ ตายหมดเลย อนุบิสผมยังตายได้คือแบบอนุบิสคือไปหมดแล้ว โอ้โห damage แรงโคตรเลย damage บอสแรงมาก ขอพัดหน่อยหนึ่ง โอ้โหเล่นโคตรยากเลย เฮ้ยแต่โอลิเวอร์ยืนอยู่4ตัว เอาล่ะโดนพัดกลับแล้วครับ จังหวะนี้ก็น่าจะแพ้แหละ เพราะว่าศัตรูไม่ตายเลย แต่ฝั่งผมนี่คือตายหมดเกลี้ยงเลย เอาดิ โอลิเวอร์ สู้เขา โอลิเวอร์ สู้เขา เรา9ดาว max เราปล่อยตัวเร็ว นี่แน่กระเด็นถอยหลัง นี่แน่ เฮ้ย เอาดิ ซัดเขา เอาให้น่วม โอลิเวอร์ ช่วยดอย โอลิเวอร์ ง้าง โอลิเวอร์เราไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill ก็เลยไม่ค่อยง้าง นี่แน่ เอาดิ เอ้ย เล่นได้ เฮ้ย โอลิเวอร์ แข็งเป๊กเลยทุกคน อันนี้ก็น่าจะผมว่าน่าจะเป็นผลของ เสา buff ผมว่านะทำให้มันรู้สึกว่ามันหลบเสา buff ของธาตุไม้ก็คือมันหลบ skill กับ แม่นยำ skill เนาะมันจะเพิ่มขึ้น2ค่านะครับทำให้แบบมันหลบ skill ได้มากขึ้น แล้วก็มันใช้ skill ได้แม่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเสานี่แหละ ผมว่า เอ้ย9ดาว max ว่าเล่นได้ว่ะ โอลิเวอร์ มาร์ท2ด้วยนะ เอาละถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับในระดับ 9 ดาว max นะครับแล้วก็เกียร์แน่นขนาดนี้ก็ถือว่ายังเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับผมเนาะแต่ก็ถ้าเจอ damage หนักๆก็จะเหมือนเมื่อกี้นะครับเจอแบบเมกุมิน 9 ดาว max นะครับเจอตัวบอสมืดนะครับแบบใส่เกียร์เต็มๆหนักๆเนี่ยก็อาจจะยืนไม่ได้ก็อาจจะตายบ้างนะครับหรือถ้าเจอธาตุไฟเยอะๆนะครับผมลองเอาไปเล่นดูแล้วครับเราอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้คือแบบเจอธาตุไฟหลายๆตัวนะครับรุมเนี่ยน้องก็ตายแบบตายง่ายเหมือนกันอย่างเช่นแบบโดนบากิ stun โดน damage เมกุมินนะครับโดนกินโทกิ stun โดนฟรีเลนอะไรพวกนี้นะครับถ้าเจอธาตุไม้แบบหนักๆเนี่ยน้องก็ตายแบบตายง่ายเหมือนกันนั่นเองนะครับพอแพ้ทางธาตุแต่พอแบบอย่างเมื่อกี้ฮะถ้าได้อยู่ในเสาธาตุเนี่ยเรียกได้ว่าเล่นได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นความสามารถดีด้วยนะครับการแบบตายแล้วฟื้นเนี่ยทำให้มันติดความสามารถอยู่เรื่อยๆมันยืนได้นานแล้วมันติดความสามารถได้เรื่อยๆเนาะมันก็เลยเป็นตัวที่เล่นได้นั่นเองนะครับผมถือว่าดีเลยนั่นเองนะฮะเอามาเสริมทีมในช่วงนี้เป็น combo เพิ่มแร่ 1,000 ด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวคู่เทพของเดือนนี้ก็เป็นเพิ่มแร่ 1,000 เนาะหลายๆคนก็อาจจะพยายามตามหาตัวเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยเอากลับมาเล่นด้วยนะครับโอลิเวอร์ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับเอามาเล่นได้เนาะ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่มีที่ว่างก็สามารถเอาโอลิเวอร์ไปเล่นได้นั่นเองนะครับผมแต่ควรปั้นให้ max เนาะเป็นสายพลังนะครับอาจจะเป็น hyper max ก็ได้ไม่ต้องถึง9ดาว max เหมือนผม <laughs> เดี๋ยวมันพอแบบหมดอีเวนต์นี้ไปเดี๋ยวมันก็จะเล่นไม่ได้อีกนะครับผมเนาะก็เอาไว้เล่นได้นะครับเพิ่มได้ 1,000 เป็นตัวช่วยเสริมทีมนะครับมีหลายตัวก็ยังดียังดีกว่ามีตัวเดียวนะครับนั่นก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยเก่งขึ้นได้นั่นเองนะครับผมเนาะใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมหน่อยจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสคริปต์นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า